โหโคตรสวยเลย นี่เปิดประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้ขายครับเอาต้นเล็ก
เอามาโชว์เลย
ใช่ครับเอาต้นเล็กมาขายครับ
เอาขอโทษนะพี่เหนื่อยตามไปแล้วนะ
เอาต้นเล็กมาขาย
ไหนยัง
ครับพี่
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนอยุธยาครับติดสุพรรณครับ
อยุธยา ที่สุพรรณเลยนะเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวพี่เหนื่อยตามนะขอโทษนี่จันบุษราคำต้นน้อย
ใช่ครับ
อันนี้ขายยังไงเอ่ย
อันนี้ขายอยู่8,000ครับ
8,000 บาท
ลดได้ครับพี่
โอ้แต่ลายมันสวยเนาะ
ใช่ครับอันนี้ผ่าชิ้นตามา
ลายสวยเลย เป็นของต้นแม่ตะกี้ ใช่ไหม
อันนี้คือหน่อต้นแม่
ครับ
อันนี้คือหน่อครับอันนี้คือชิ้นตา
อ๋อชิ้นตา
มาจากแม่เดียวกัน
แม่เดียวกัน
ใช่
ก็คงสวยเหมือนกันนะเนาะเสน่ห์จันทร์มันชอบความสวยที่ฟอร์มอะเพราะว่าฟอร์มถ้าฟอร์มมันสวยก็ราคา สวยเนี่ยฟอร์มสวยเลยนะเนี่ย มีทรงซาเฟียเลย
ถ้าเป็นตัวผมถ้าจะเลือกเสน่ห์จันทร์นะครับ ผมจะเลือกที่ลายครับพี่เนี่ยลายพวกเนี้ย
ยังไงเอ่ย
ที่เขาว่าประกายดาวอ่ะ อันนี้
อันนี้ชมพูติดชมพูเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ประกายดาวครับ
ปากกาดาวชมพู
ใช่ครับ
ติดชมพูอันนี้ขายหรือเอามาโชว์ครับเนี่ย
ต้นนี้เอามาโชว์ครับ
โชว์เฉยๆขายต้นน้อย
ขายต้นเล็กครับ
นี่ขายยังไงเอ่ย
ต้นนี้ขายอยู่1,400ครับ ลดได้อีกครับพี่
1,400บาท เปิดด้วยก่อน
เปิดไว้ก่อนครับ
ใครสนใจก็มาถามเนาะ
ใช่แต่อันนี้เป็นชิ้นตานะครับ
อ๋อชิ้นเท่าไหร่นะ1,400เท่ากันหมดเลย
400ครับ
สามกระถาง
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับประกายดาวถ้าเราผ่าชิ้นใหญ่อ่ะอันนี้คือผ่าชิ้นใช่ปะ
ชิ้นตาใช่ไหม
ถ้าเราผ่าชิ้นใหญ่อะครับ พอต้นมันมีรากเนี้ย
ครับ
เราก็ค่อยกรีดแล้วเอาต้นเนี้ยออก แล้วไปอบแต่ให้ติดรากนะครับ แล้วบางทีอะโอกาสมันจะแทงตามใหม่ขึ้นมาอีก
ได้
ของ ชิ้นตาของประกายดาวนะครับ แต่มันมีโอกาสนะครับบางทีอาจจะไม่มีนะแต่ก็มีโอกาสผมเคยได้ประมาณ
ต้องลองอะเนาะ
4ต้นอะ
อ๋อ
ในชิ้นเดียวอะ
จากไอ้ตรงไอ้แง่งตรงนี้ใช่ไห
ใช่ครับเราต้องปาดอันนี้ออกแล้วอันนี้อบและอันนี้เราก็ปล่อยไว้เหมือนเดิม
มน้อยๆใช่ไหม อ๋อ
วางไว้
ก็มีโอกาส
ใช่
อ๋อเออนี่ดีอันนี้ดี
ใช่ครับ
ลายนี้โคตรสวยเลยว่ะ ประมาณไหนครับเนี่ยราคาประมาณไหน
อันนี้กุ้ง10ใบครับ
10 ใบแล้ว
เปิดอยู่ 15,000
โอ้ก็ไม่แรงเนาะ
ลดได้อีกนิดหน่อยครับพี่
แต่ด่างทุกใบเลย
ด่างทุกใบครับมีรูดเพือกมาใบหนึ่ง
ก็ต้องรอดูแลเนาะดูแลดีๆ
ใช่ครับ
15,000ใช่ไหมเนี่ยครับ
15,000ครับพี่เปิดไว้นะครับ
ฟูมาเลยเนาะ
ถ้าไว้ไนท์จะเป็นสีน้ำตาลกลาง
เสียว เข้มๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับพี่
ไวท์พินเซ่สีชมพู นี่เปิดประมาณไหนเนี่ย
อันนี้ 350ครับ
สามใบ มาสามใบก็ด่างไปละสองแล้วเนาะ ขาวไปสอง
ครับเลยครับพี่
จับต้องมา300 320
ใช่ครับพี่350
โอ้350บอกผม
ต่อ 300ขายครับ
ที่มันเคยมาปะต้นเนี่ย เคยมาไหม
ไม่ค่อยเอามาครับพี่
อ๋อ อะโลห้ามีกี่ก้านครับเนี่ยว่าหลายก้านอยู่นะอ๋อมีใบน้อยด้วยนะ
ต้นน้อยด้วยครับพี่
เปิดยังไงครับเนี่ย
อันนี้อยู่250ครับ
นี่ ราคาโคโลมันก็ปล่อยแบบจับต้องได้กันหมดแล้วเนาะ นี่ใบใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
สองฝ่ามือ 250
ใช่ครับพี่สวยครับ
เออสวย มากี่ต้นอ่ะสองต้นเหรอต้นเดียว
แต่ สามต้นครับ
สามต้นเหรอ
สามต้นครับพี่
ขายยังไงครับเนี่ยผมเริ่มไปแล้ว
350ครับ
อืม ก็จับต้องเหมือนกันเนาะ
350
กี่ใบวะ สองใบใบไหนเอ่ยใบนี้จับหน่อยนะ
ได้ครับพี่
อ๋อ
ได้ครับ
ใจต้นไหนสอบถามก่อนได้นะคะ
เออใบนี้สวยนะใบนี้สวย
ครับ เบอร์ติดต่อครับที่
ครับ ครับ ครับ
0983981687ครับ
เป็นอยู่ประมาณโครงการไหนเนี่ยฝั่งตรงข้ามโครงการ28เนาะ
ใช่ครับพี่ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ